ออกมาตอบออกมาชี้แจงแล้วพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยสำหรับน้องคอปเตอร์ โตเกียวมิวสิกบุ้ย ร่วมลูกของมาลัยเงินสุดเก๋สุดน่ารักพี่น้องครับผม แม่แม่แฟนคลับ เอฟ ซี จัดให้แบบไม่เหมือนใครเลยเพราะว่าสิเป็นมาลัยเงินที่เป็นรูปแคนหรือว่าสิเป็นรูปท่านตะวันร่วมถึงพี่น้องครับผมมาลัยเงินรูปผีเสื้อเอ๊ะหรือว่าผึ้งน้อยหรือว่าอีหยังกันแน่พี่น้องครับผมแต่ว่าน่ารักน่ารักดุกดิกดุกดิกสมกับฉายาคอปเตอร์น้อยดุกดิกตามที่แม่แม่เพิ่นตั้งให้ปะนุ่มจิระสิภาไปเมืองมาไล่ร่วมมาไล่ทุกทุกอันให้มุเจ้าได้เมืองกันพี่น้องเอ๋ยครับจิระเล่นจิระเล่ามาสิเว้าสู่ฟัง สวัสดีครับพี่น้องต้อนรับเข้าสู่รายการจักรวาลลูกทุ่งกับบักหลานนุ่มเจียระนะครับพี่น้องครับผมต้องบอกถึงน้องคอปเตอร์ โตเกียวมิวสิคเลยนะฮะถือว่าเป็นน้องศิลปินที่มีกระแสมาอยู่เรื่อยๆมีแม่แม่แฟนคลับ เอฟ ซี support อยู่ตลอดเวลานะครับผมเพราะว่าอย่างพี่น้องครับตอนนี้นะฮะโอ้ยบว่าสิเป็นนาริตะไลอีพี่ดอกอีพี่แดงอุ้ยไม่ใช่ดิ นาริตะไลหรือว่าโตเกียวไลท์ <laughs> คอยบอกซื้อผิดบ่ดีพี่น้องครับผมเออเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเออโตเกียวไลท์เออนาริตะไลมันคือของแพรวพราวแสงทองโตเกียวโตเกียวไลนี่ก็คือเป็นของเออ เอียงก่อของใครโตเกียวมิวสิกพี่น้องครับผมอุ้ยข่อยกระไดพี่น้องครับผมเออเอาโตเกียว live stream กันแล้วกันนะฮะทุกทุกครั้งพี่น้องครับผมของการโตเกียว live stream นี่เนาะพี่น้องเนาะกสิแบบว่า คอปเตอร์นี่สิได้มาไล่ที่มีความแบบน่ารักดุกดิกสุดเก๋แม่แม่เพิ่นก็สิออกแบบมาให้ในรูปนั้นรูปนี้เมื่อนี้นุ่มเจียระร่วมภาพต่างๆพี่น้องครับให้มุจอได้เมืองกันนะฮะเริ่มต้นจากอันนี้เลยกันแล้วกันนะฮะล่าสุดนี่ก็คือบุ้ยมาไล่ลูกแคนพี่น้องครับ มาไล่แคนบ้านดุกดิกวาซานเพิ่นบอกว่าขอบคุณแม่แม่พี่พี่สุขุสุขคนเด้อที่เฮ็ดดอนมาไล่แคนมาให้พี่น้องครับผมนี่ เป็นตาสร้างครั้งเนาะเจ้ากระไดคอปเตอร์นะฮะ <laughs> เอาพี่น้องครับเห็นบอเห็นมาไล่แคนไปนะฮะสวยงามตามท้องเรื่องแล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์มีความเก๋และพี่น้องครับผมแบบที่นี่ย้อนกลับไปก่อนหน้านั้นนะฮะนุ่มจิรักเห็นแบบที่นี่บุ้ยมาไล่ทานตะวันเออมาไล่ทานตะวันอันอันดอกใหญ่เลยนะฮะดอกใหญ่มากเลยนะฮะไม่รู้ราคาเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าดอกใหญ่มากนะฮะคอปเตอร์ฮะเอออิจฉาน้องพี่น้องครับผมเออเอา อีกหนึ่งอันพี่น้องครับผมอันนี้ก็น่ารักนะฮะนุ่มเจียรพญาเมืองแหละว่าเอ๊ มันคือมาลัยผีเสื้อหรือว่ามาลัยผึ้งหรือมาลัยอะไรก็ไม่รู้เพราะมันมีปีกแล้วก็มีอันจะง่อยข้างเทิงพร้อมจังสินะพี่น้องนะปากกาเอ๊ะมันคือมาลัยรูปอย่างน้อนี่เนาะแต่ว่าคอปเตอร์ก็ได้มาเช่นเดียวกันพี่น้องครับผมโอ้ยแม่แม่เพิ่นคิดให้สร้างสรรค์ให้ดีเนาะพี่น้องเนาะสำหรับน้องคอปเตอร์นะฮะบ่ว่าสิเป็นมาลัยแคนมาลัยดอกทานตะวันและอันนี้ก็เลยพี่น้องครับผมมาลัยผีเสื้อกันแล้วกันเอ๊ะหรือว่ามาลัยผึ้งกันแล้วกันพี่น้องครับมันน่าฮักไหมแต่ว่าบัดที่นี่สิเมื่อเมืองแค่ภาพนิ่งไม่ได้พี่น้องครับผมไปเมืองความดุกดิกของเราดูเออไปดูความดุกดิกสิว่าเวลาแม่แม่เขาให้มาอะไรแล้วเป็นอย่างไรบ้างแต่โอ้ยเห็นบอกพี่น้องครับผม เออพูดนะหนาเวทีเพื่อนพี่น้องครับแต่สร้างแห้งอีหลีคือผมเอาจริงเด้อพี่น้องครับผมจะบอกให้แม่แม่แฟนคลับ เอฟ ซี ผมเนี่ยเป็นคนเอ็นดูน้องคอปเตอร์ตั้งแต่แรกที่เจอเลยหนึ่งก็คือคอปเตอร์อยู่วังสามหมออยู่อุดรธานี เอ้ยเอาใหม่ใหม่คอปเตอร์อยู่ศรีธาตุอยู่อุดรธานีหนุ่มจิระอยู่ทางโทอยู่กาฬสินธุ์ซึ่งเสื้อบอกว่าบ้านหนุ่มจิระกับบ้านน้องคอปเตอร์บ่ไกลกัน อยู่ไม่ไกลกันนะคุณผู้ชมนะเออนี่เห็นบอนี่นี่วันนี้นี่เพิ่นมาติดมาไล่เป็นผีเสื้อให้มาไล่ปีนกให้พี่น้องครับผม เมืองไปพร้อมกันนะพี่น้องเด้อคอยมาความดุกดิกสมฉายาดุกดิกอีหลีพี่น้องครับผมแล้วดุกดิกเป็นแต่สร้างอีหลีได้ท็อปเตอร์นี่เออเวลายังเต็มแบบเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะโอ้ยเฮ็ดดีครั้งนี้นี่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 เอ้ยคอปเตอร์เจ้ากันแล้ว เอ็นดูอ่ะเอ็นดูลูกอ่ะเออเอ็นดูเออ อืมโอ้ยเอาเอาว่ากันไปพี่น้องครับผมทิ้งท้ายอีกหนึ่งเรื่องเล่าเนี่ยกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะทิ้งท้ายของน้องคอปเตอร์อีกหนึ่งเรื่องเล่านะครับผมล่าสุดพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยอันนี้พอวี่เพิ่นเป็นคนเอามาบอกเอามาเล่านะฮะหนุ่มจิระก็เลยมาเล่าต่อพี่น้องครับผมพอวี่บอกว่าจังสี่นะฮะบ่ได้เว้ากันโดนมีหยังมาเว้าสู่กันฟังอีกเนาะปู่กับหลานวาซานพี่น้องครับผมสำหรับน้องคอปเตอร์โตเกียวมิวสิกและพ่อวีวีรพงษ์จากศิลปินผู้ไทยเอาลองไปฟังกันเมืองพี่น้องครับผม
ลายคิดฮอดปู่แฮงแฮง
อย่างนอนหลาย มาปูก็นอนหลับเลย
มื้อคืนมื้ออันหลานนอนบ่หลับอันหลานนอนบ่หลับหลาคิดว่าปู่ลืมหลาแล้ว
มีแต่พีอามีแต่พีอาเล่นโทรศัพท์ปู
เมื่อหลานก็โทรหา แบบ
ครับ ปูกำลังไลฟ์สดอยู่นะอย่าลืมแชร์ด้วย
ล่ะ ครับ
อย่าลืมแชร์ให้ด้วย
โอเคครับ
<coughs> อยู่กับไผแน่
อยู่กับทีมงานบาวผู้ไทยนี่แหละครับ
อ๋อทีมงานบาวไทย
เขามีทีมหนึ่งกับทีมสอง
บ่ฝากกดแชร์นี่
โอเคครับ
โอเคนะ แต่งหน้าก่อนนะ
โอเค
คุณปู่แต่งหน้าก่อนนะ
ครับ ครับ
อ่อนซ่อนหลายสะอ่อนหลายปูกับหลานคุยกันพี่น้องครับผมเอ้านี่คือทั้งหมดพี่น้องครับสำหรับน้องคอปเตอร์เนาะที่หนุ่มจิระเอามาอัปเดตสู่มุจเจ้าฟังเอามาเล่าสู่มุจเจ้าฟังนะฮะหลายเรื่องเล่าที่แม่แม่แฟนคลับ เอฟ ซี หลายเรื่องเล่าที่บ้านฮักดุกดิกเพิ่นเอามาลงไว้หนุ่มจิระกับเพเออเอามารวบรวมให้มุจเจ้าได้เมืองกันได้มองนี่พื้นที่นี่แบบครบจบอีดีพี่น้องครับผมแต่ว่าถ้าเกิดมักมุมใดอยากให้หนุ่มจิระเรามุมใดสำหรับน้องคอปเตอร์ก็บอกมาได้เช่นเดียวกันนะพี่น้องเด้อเอ็นดูน้องเป็นคนที่อยากสนับสนุนศิลปินที่เป็นแบบนี้แหละพี่น้องครับผมให้เพื่อนได้มีชื่อเสียงโด่งดังต่อไปนะครับเพื่อนไม่ได้รู้จักใครหรอกพี่น้องครับเราคอยกลับไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวพร้อมนะฮะแต่ว่าเห็นถึงความสามารถเห็นถึงความพยายามเห็นถึงความมุ่งมั่นตั้งใจก็อยากสนับสนุนและก็ support นั่นเองนะครับผมเอานี่คือน้องคอปเตอร์โตเกียวมิวสิกนั่นเองนะครับอย่าลืมกดหัวใจกดไลค์กดแชร์และแสดงความเห็นเข้ามาแน่กันเรากันเนาะพี่น้องเนาะติดตามช่องจิระเล่นด้วยนะจ๊ะติดตามให้คอยแน่กับรายการจักรวาล ลูกทุ่งกับบักหลานหนุ่มจิระจิระเล่นจิระเล่ามา สิวสู่ฟังสวัสดีครับ